สวัสดีครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับตัวนี้เป็นรอกหยดน้ำนะครับเป็นรอกมือสอง เป็นแบรนด์ของไอ้ Slash นะครับ Slash Code-Zero twin นะครับ เป็นรอกผลิต Make in เกาหลีครับเป็นรอกเกาหลี ก็สภาพ ใช้งานได้ตามปกติครับก็มีริ้วรอยอยู่บ้างครับ รอบอยู่ที่ นี่ครับรอบ อยู่ที่รอบ7:1ครับ ก็หมุนลื่นประมาณนี้ครับ free spool ก็โดยรวมก็ยังดูสวยอยู่ครับ แขนหมุนดู สวยดีครับ ส่วนเบรกก็แน่นอยู่แน่นอนครับ ก็ใครสนใจตัวนี้ก็ เข้าไปดูรายละเอียดในเพจได้เลยครับมีรูปมีราคาแจ้งไว้อยู่ครับ ก็เป็นรอกหยดน้ำครับ ดีจะปลอม สภาพก็โอเคอยู่ครับยังสวย ก็มีริ้วรอยบ้างครับตรงนี้ เป็นรอกเกาหลีครับผลิตที่เกาหลีนี่เลย Make in Korea